โอเคครับเปลี่ยนเป็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะ แดงนะครับ อันนี้เป็นทริปขับมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีจากร้านซีโร่นะครับเอา Drone มาให้ทดสอบอยู่1ตัวนะครับ รหัส 8811 เป็น GPS นะครับ แต่ตอนนี้ว่าตอนแรกกะจะบินที่นี่ แต่เห็นคนเยอะๆไม่เอาดีกว่า เกรงใจเขานะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งไปบินที่คนไม่มีเลย อันนั้นจะเป็นส่วนของป่าชายเลนนะครับพักตรงนี้ นะ วิธีการก่อนเล่นนะครับ แนะนำให้เปิดรีโมทก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ กดที่ตัวลำค้างไว้3วิ เสียงมันจะร้องอย่างนี้นะครับ แล้วก็รอนิดนึงนะครับ รอสัญญาณดาวเทียมนะครับ สังเกตที่รีโมทนะครับ นี่
บนนี้
วันนี้มันไปแล้วเนี่ย
เห็นป่ะจอมืดไง
อ๋อโอเคอันนี้เนี่ยเห็นแล้ว
มาละ 19เนี่ยนะ
โอ้โหทำไมมันรวดเร็วทันใจ
ด้วยว่าฟ้าโปร่งโล่งด้วย
โอ้โห
นะครับ
ดูฟ้า
นี่
เขาพร้อมแล้วนะครับ อันนี้ผม calibrate เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป่าหัวเหม่งเปิดเลย
ตามอายุ
โอเคเช็คกล้องหน่อยครับ ขึ้นลงมาไหม เดี๋ยวผมขอต่อแอปแป๊บหนึ่ง แนะนำนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือให้เราโหลดแอปพลิเคชันของเขาไว้นะครับ อยู่ข้างกล่องนะครับ ให้เราดาวน์โหลดเข้ามา กดกล้องขึ้นลงครับ
ปิดยังอ่ะอันนี้ยังไม่ได้บินนะครับนี่คือจับเช็คกล้องเฉยๆว่าภาพมาปกตินะครับ
ซ้ายขวานะครับ โอเค
อันนี้เป็นภาพสด ที่ถ่ายจากตัว Drone ส่งจากตัว Drone มานะครับอันนี้ต่อผ่านแอป control เรียบร้อยแล้ว แต่เราบินตรงนู้นเราใช้รีโมทคอนโทรลบิน นะครับ ลองดูตอนนี้ผมบอกแล้วว่าเรามาบินกันที่ริมทะเลซึ่งลมแรงมากนะครับ อันนี้ก็เริ่ม record แล้วนะครับวิดีโอ ลองดูเรื่อยๆ ภาพโอเคเลยนะครับ ไม่มืด ชัดครับชัด นี่ ก็ ในโดมที่หลังคาสีเขียวนี่ก็ที่พวกผมอยู่กันนะครับตอนนี้ ที่ตั้งจอไว้อยู่นะครับ อันนี้ลมแรงนะตลอดเวลานี้ยังมีลมอยู่นะครับลมแรงอยู่แรงมาก นี่ สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
เป็นไง
แจ๋ว
ไปไหมทะเลหน่อยไหม
ไปเลย โอเค
โอ้ลมแรงมีได้ขนาดนี้เจ๋งว่ะ
แรงแรง ถือว่าเอาอยู่นะครับ
ถือว่าเอาอยู่เอาอยู่
ลมทะเลนะครับอันนี้ ดูจากภาพนะครับ แม่นยำนะครับเวลาหยุดสังเกตดู หน้าแหงนเลยนะเมื่อกี้ ปล่อยสติ๊กปุ๊บมันเบรกอยู่กับที่เลยนะครับ
ถือว่าบินใช้ได้นะ ระดับ GPS ราคาขนาดนี้กล้อง 4K ด้วยนะครับ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแล้วก็ function ที่เขามีเรื่องของ Waypoint นะครับ Loop เขาก็มีนะครับ บินรอบตัวก็มี Follow me เขาก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆทดสอบทีละ function ดูนะครับ จากภาพดูเมื่อกี้ที่ผมบิน อย่างกับ Racing Drone เลย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
I could always be the one you wanna call when it's cold.